ตอนนี้นะคะที่ตุรกีกับฝั่งประเทศยุโรปเนี่ยกำลังมีความขัดแย้งกันค่ะแล้วก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะเริ่มสั่นคลอนแล้วนะคะก่อนหน้านี้ทางตุรกีเขาได้ออกกฎหมายเปิดทางให้สามารถมีเพศสัมพันธ์กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า
ครับ
สิบห้า ปีได้หลังจากที่กฎหมายนี้ออกมาค่ะก็ทำให้ประเทศทางฝั่งยุโรปนะคะอย่างสวีเดนค่ะออกมาเรียกร้องให้ตุรกีทบทวนการออกกฎหมายนี้ใหม่นะคะทำให้ตุรกีก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็ตอบโต้ออกมาด้วยการนำป้ายโฆษณาไปติดเอาไว้ที่กลางสนามบินค่ะแล้วก็ยังกล่าวหาว่าสวีเดนนั่นแหละเป็นประเทศที่มีอัตราการข่มขืนสูงที่สุดในโลกด้วยพาคุณผู้ชมไปดูป้ายโฆษณานี้นะคะที่เห็นอยู่เนี่ยก็เป็นป้ายโฆษณาที่ทางการตุรกีเขาเอาไปติดไว้ที่บริเวณทางเดินของผู้โดยสารฝั่งขาออกในสนามบินอาตาเติร์กในนครอิสตันบูลได้ขึ้นคำเตือนไปถึงนักเดินทางที่กำลังจะไปที่สวีเดนนะคะบอกว่าประเทศนี้เนี่ยแหละเป็นประเทศที่มีอัตราการข่มขืนสูงที่สุดในโลกแล้วก็ยังขึ้น ภาพข่าวหน้าแรกของหนังสือพิมพ์กูเนสที่เป็นหนังสือพิมพ์ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลตุรกีนะคะมีข้อความว่าสวีเดนเป็นประเทศแห่งการข่มขืนค่ะส่วนการรายงานของสำนักข่าวต่างๆอย่างสำนักข่าวอนาโดลูของทางการตุรกีก็ยังบอกด้วยว่าบริษัทเอกชนเป็นคนที่จ่ายเงินให้กับโฆษณาชิ้นนี้ การขึ้นป้ายนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะแล้วทางตุรกีเขาก็เรียกทูตจากสวีเดนประจำกรุงอังการาเข้ามาพบด้วยเพื่อประท้วงถ้อยแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ
ของสวีเดนคือนางมากอตวอนสตอมนะคะที่ไปโพสต์ใน Twitter ค่ะก็คือเรียกร้องให้ตุรกีทบทวนการออกกฎหมายนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะยังเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงภาพของความขัดแย้งโดยเฉพาะการเปิดศึกสงครามระหว่างคำพูดกันครั้งล่าสุดระหว่างฝ่ายตุรกีที่กำลังจะสมัครเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปกับชาติพันธมิตรที่อยู่ในยุโรปค่ะเพราะว่าดูแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่ลงนับตั้งแต่มีปัญหากบฏในตุรกีเมื่อเดือนที่ผ่านมาซึ่งรัฐบาลกรุงอังการาก็บอกว่าชาติพันธมิตรตะวันตกเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มที่ไร้ความรู้สึกไม่มีความเป็นห่วงเกี่ยวกับการกวาดล้างผู้ก่อเหตุมากกว่าเหตุก่อกบฏที่เกิดขึ้นด้วย
ครับ ดูเหมือนการตอบโต้กันระหว่างตุรกีกับหลายประเทศในยุโรปยังดุเดือดอยู่นะครับ
ค่ะ